สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam วันนี้วันอะไรลูก
วันนี้นะครับวันฉัตรมงคลครับ
วันฉัตรมงคลนะคะ DJTaq มาเล็มผมนะคะ
ครับผม
แล้วผมวันนั้นดำมากแล้วหลุดไหมครับ
ใช่ตอนนี้หลุดนะฮะเป็นสีเขียวๆแล้วก็มีเทาๆด้วยครับ
ครับกำลังสวยเนาะไปเดี๋ยวไปส่งน้องกันเร็วไปไปเร็วๆวันนี้เมื่อกี้เพื่อนเขามาเต็มบ้านเลยนะเพื่อนหล่อๆเลย วันนี้ลูกค้ารออะไรหรือเปล่าลูกรอตัดผมตัดผมวันนี้รอเพื่อนใช่ไหมคะ รอตัดผมหาคนนะต้นจะดูรับลูกค้าลูก มา ไปหา DJTaq ก่อนไปลูกไป อ่า DJTaq มีกล้องค่ะ
ถูกต้องครับ
แคนนอนค่ะ ต้นขาถ่ายให้หน่อย
ใช่ครับ อาจจะ
มาเดี๋ยวพี่แจ็คเป็นคนถ่ายให้
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวให้ถ่ายกับพี่แจ็คดีกว่าครับ
อ่า จี สิบหก นะคะ
ครับผม
มา โอ้ยตายแล้วผมก็ไม่ได้เซ็ต อ่า
เดี๋ยวแป๊บนึง หนึ่งสอง
วันนั้นขอบคุณเนาะขอบคุณ
ครับ
เพื่อนๆชาว Socialcam นะคะที่ติดตาม DJTaq
ครับผม
นะคะ ก็อย่าเพิ่งถ่ายมัวเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะนับนิดนึงเดี๋ยวช่างกล้องจะโดนตบนะคะ มีแต่ปัญหา เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวลูกเมาส์กันเออจังหวะเมาส์คือเมาส์อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ก็ขอขอบคุณนะคะ DJTaq ก็เลยมีกำลังใจไปเล่นซิเอ่อเล่น
ครับ ยังไม่ได้เล่นเลยครับ
เอาเหรอ
ไม่เล่นเลยครับ
อืมแล้ว
โอกาสหน้าเดี๋ยวเล่นมาใหม่ครับ
วันนั้น น้องเขาดีใจกลับไปบ้านนะคะเขาบอกว่าอุ้ยพี่แจ็คครับ แต้มไอจีพุ่งพรวดพรวดพรวดเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาเปิดพุงพี่ไม่ดูเลย
วันนี้ไม่ได้ฟิตเลยครับวันนี้
เอาไม่ได้ฟิตให้น้องนิดนึงค่ะ
ใช่ครับ
เอานิดนึงให้เขาดูอ่ะพี่ไม่มองหรอกต้องเห็นไหมครับอย่าเพิ่งถ่ายกล้องตัวเองนะเอออันนิดนึงหลับตา
ครับ
วันนั้นเด็กน้อยผู้หญิงอ่ะ เห็นไหม มืดเหรอครับ
เห็นชัดเลยพี่
โอเคเห็นนะลูกเห็นชัดไหมแอนเป็นอาหลับตาไปเลยไม่ต้องมองเห็นไหมคะ นี่นะคะมีซิกแพคเออเป็นอะไรอ่ะผู้ชายอ่ะกว่าจะได้อันนี้มาพี่อยากรู้จังเลยอ่ะอีอีร่องตรงเนี้ยค่ะอีร่องตรงเนี้ย
ครับ
มันต้องออกกำลังกายนานไหมนะคะ DJTaq
ครับนานมากครับ
ทำยังไงคะ
ก็มันมีหลายท่าครับอย่างเช่น
ท่ายังไง
ก็
อ่ายกอย่างนี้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 ปะคะ
อย่างเงี้ยครับเอา ใช่เหล็กเหล็กยกอย่างเงี้ยครับใช่
เอ อมันถึงจะมีเส้นตรงนี้นะคะ
ต้องมีเพศสัมพันธ์บ่อยๆครับมีเพศสัมพันธ์
เขาบอกว่าต้องมีเพศสัมพันธ์บ่อยๆนะคะ
ใช่ครับมีเพศสัมพันธ์บ่อยๆครับวันนี้พี่แจ๊คจัดให้แบบเซอร์ๆครับ
แล้วทรงผมเขาเป็นยังไงบ้างคะคุณน้องคะ เออ แต่วันนี้เอาบางนิดนึงนะคะโอเค
ได้ครับ ครับ
โอเคขอบคุณมากนะคะน้องๆค่ะที่ติดตามนะคะโอเคเดี๋ยวคลิปจะยาวไป
ครับผม